สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตาเอ๋ ไออิสระพลังมด ออกมาเผยความจริงว่า งานบวงสรวงไอ้งูผี5ท่อน ในวันที่10ธันวาคม ที่จะถึง อลังการงานสร้างมาก แต่ไอ้ผลอีแตน ไม่ได้ควักสักกะบาทเดียวนะจ๊ะ นางรำ999คน จำนวนเงิน 200,000 กว่าบาท ไอ้อิสระ เป็นคนไปถลุงเงิน FC มาแล้ว ตอนแรก จะหานางรำตั้ง 2,000 คน มาถึง ไฟแสงสีเสียง อีแตนจัดใหญ่เต็มระบบ ราคาแสนกว่า ไอ้อิสระ ก็หา FC ใจบุญ เป็นคนจ่าย จ่ายมัดจำไปแล้ว ประมาณ 3-4 หมื่น ยังเหลืออีกแสนกว่าๆก่อนวันที่10จะมีหมอลำด้วย ไอ้นาทีเป็นคนจ่าย และก็ FC คืออีแตน สบายกระเป๋า แต่เตรียมรับตังอย่างเดียว เพราะมันทั้งสองคือจำเลย ลักของ FC ไอ้อิสระพูดว่า งานไม่ได้เน้นอะไร จะเน้นแต่ความยิ่งใหญ่อลังการไว้ก่อน เสริมบารมีให้ไอ้ผลอีแตน แสดงว่า ไอ้จิต ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด ไม่มีใครศรัทธา แต่ทำเพราะ หลอกเงินจาก FC แล้วทำให้ไอ้ผลอีแตน ดูเป็นผู้มากผู้มีบารมี ไหนจะโรงทาน ก็หา FC ไว้เป็นเจ้าภาพทุกอย่าง อีแตนไอ้ผลไม่ควัก เป็นเจ้าของที่ เป็นเจ้าภาพอยากจัดงาน แต่เงินไม่กระเด็นออกจากกระเป๋า พอไอ้อิสระ ได้พูดแบบนี้ไปแล้ว ไอ้ปากแปร ที่อยากเป็นผัวอีเถิก ได้ยินได้ฟัง เกิดความไม่พอใจ ออกมาไร้สดด่าไอ้อิสระ ฮ่าฮ่าฮ่า กัดกันเอง ไอ้อิสระ ก็ออกมาโต้ แบบข้างๆคู่ๆเริ่มจะไม่ลงตัวลงรอยกัน ไม่ชอบขี้หน้า กันและกัน ระหว่างขี้ข้ารอบนอก กับขี้ข้า ในดงดอก เห็นมะ พวกมึง จะจัดงานอะไร ต้องใช้เงินจ้าง คนมา ถ้าไม่ใช้เงินจ้าง ก็คงไม่มีหมาตัวไหนมาหรอก มีหนำซ้ำ ทุกอย่าง ต้องลำบากกระเป๋าเงิน FC สรุปคนที่กระจอกคือพวกมึง กรีด ไอ้พลกระจอก อีแตนกระจอกฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอเลยบทความนี้ หน้าด้านไหม คุณพรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เอาไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ความลับถูกเปิดเผย งานบุญหรืองานบาปแต่ FC ชอบสร้างบุญเพื่อล้างบาปคงยาก บุญบังบาปงามหน้าประชาชี การละงานนี้ ผีเห็นผี แต่ FC มองเห็นพระเอกนางเอก งามพระไทย ในเงาบาป มีแต่คนบาปรวมตัวกันมาอยู่ที่ ลานพญานาค สร้างมาเพื่อ ให้คนบาปมากราบไหว้ หวังเงิน เริ่มกัดกันเองซะแล้ว ผีกัดผี ฮ่าฮ่าฮ่า งานจะปิด คดีพล จะไม่ได้รับเงินจาก FC น้ำขึ้นให้รีบตัก รีบโกยจาก FC ฮ่าฮ่าฮ่า ต้มตุ๋น แหกตาลวงโลกมาแต่แรกสุดท้ายก็จบ แบบสาวไส้กันเองฮ่าฮ่าฮ่า จำเลยทั้งสองกำลังหาเงิน ประกันชั้นอุทธรณ์ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไม ต้องบวงสรวง ใกล้วันที่11วันน้องเสียสงสัยค่ะ คนประเภทนี้ สุดท้ายหางโพ FC เชื่องเชื่อง ในคอ รีบโอนเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้บุญ โอนมากๆได้บุญมากๆโอนน้อยไม่ได้บุญนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันจะควัก ทำสากกระเบือทำไม มันมีแต่จะเอา คนพวกนี้ มันเห็นแต่แก่ได้ คนพวกนี้ไม่ยอมเสียสักบาทเดียว ความทะเยอทะยาน ของแตนอยากเป็นคุณนาย เปรียบเสมือน กิ้งก่าได้ทอง ฮ่าฮ่าฮ่า กาเอาขนหงแซมบนตัว เดินไปขนหลุดไป สุดท้ายก็คืออีกา ฮ่าฮ่าฮ่า ความอยากทะเยอทะยานสูงแต่ทรัพย์ขอทาน อุ๊ยอุ๊ย คนบ้า หลุดออกจากโรงพยาบาล ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปรือใบนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มาอยู่กับจำเลย ไม่มีไร รถเก่าๆ เต็นท์ขาดๆ ก็หากินกับ FC สักพักเปลี่ยนข้าง เพราะตามคนดังอย่างหมอปลา แล้วก็เข้าหาฝ่ายโจทก์ แล้วก็เหมือนเดิม หากินกับ FC จากนั้น ก็ตามด่าคนโน้นคนนี้ ไปทั่วใน YouTube แล้วก็เริ่มผิดใจกับฝ่ายโจทก์ ก็ออกมาเหน็บแนม บอกเป็นกลาง คนดีกับพวกที่ด่ากัน จะเป็นจะตาย ก็ว่าฝ่ายโจทก์ ออกไปแล้ว ก็ไม่เงียบปาก เอ่ยเหน็บแนมเขาตลอดเวลา ทั้งๆที่เขา ไม่เคยเอ่ยถึงคุณเลย เขาจะทำบุญให้ลูกเขา ทำไม คุณไม่ปล่อยเขา ได้ทำสิ่งสุดท้ายเพื่อลูก ยังมาทำตัวเป็นมารผจญอยู่ได้ คุณก็มีลูกนะ เขาอยู่กับครอบครัวเขา เตรียมการเตรียมงานกับญาติญาติ เพื่อนเพื่อนชาวกกอก คุณก็ออกมา พูดรังควานเขา ไม่ละอายปาก ไม่ละอายใจบ้างเหรอ ไม่แมนเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า